เรื่องผลประโยชน์ของกองทัพ
ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูใต้แมปของเกมซอมบี้เกมนะครับแมปนี้นั่นเอง
ในสภา มั่นใจด้วยว่าเนี่ยมัน เป็นกระบวนการ แต่มันจะมีจุดที่น่าสนใจนะคะนักข่าวถามว่าถามจริง
แล้วทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะเนี่ย
ๆ คุณจิรัฏฐ์ในอดีตมีการจ่ายใต้โต๊ะเพื่อให้ได้ใบสอดอสี่สิบสามปลอม
แป๊บหนึ่งนะทุกคนช่วยเพื่อนก่อน โอเคปล่อยมันไปอย่างนั้นแหละจบ
คุณจิรัฏฐ์บอกว่า เรื่องรายละเอียดผมขอจริง ๆ
ก่อนแรกเราต้อง
อยู่ในกระบวนการแล้วไม่สามารถพูดอะไรได้
มาเอาป้ายอันนี้ก่อนนะที่ซ่อนอยู่ในนี้นะทุกคน
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่คงพูดเอง นักข่าวถามอ่ะแล้วเนี่ยในใบเนี้ยมันไม่มีพิมพ์ลายนิ้วมือ
นี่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 ตรงนี้เลย
คุณจิรัฏฐ์ก็บอกว่าก็ขออนุญาตให้เป็นรายละเอียดทางสำนวน
นี่กดมาแล้วเราก็จะได้อันนี้นะ
เพราะเป็นคดีความแล้ว
ก็จะได้ป้ายนัดเดอะซอมบี้แปลว่าอะไรทุกคน
คือเรื่องรายละเอียดขอให้เป็นไปตามสำนวนดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะมีความแล้ว
อ๋อ ผมรู้แล้ว
แต่โดยส่วนตัวคุณจิรัฏฐ์ก็กังวลใจไหม
เอานิวเหมือน
ไม่ไม่ครับก็ยังยืนยันว่าเอกสารที่ส่งเข้ามาก็เป็นเอกสารที่ได้รับจากทางราชการแน่นอนครับ
เหมือนเขาจะสื่อว่าเอานิวเคลียร์มาลงที่ซอมบี้อ่ะเออ
ไม่ได้ไม่ได้ปลอมหรอกครับ เพราะว่ามันมันเป็นหลักฐานเอกสารที่ใช้ยืนยัน
นี่นะครับนี่คือ
ว่าผมทำราชการในอดีตมาแล้วซึ่งมันก็
ตรงใต้แมปนะเดี๋ยวผมจะ
ไม่ได้มีผลทางกฎหมายอะไรอยู่แล้วครับแต่ทางกรรมาธิการนะครับก็เคยคุยกันครับ
เดี๋ยวผมจะพาไป นี่
แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้รายละเอียดอะไร
นี่คือใต้แมปนะทุกคน นี่คือต้นแบบ shopkeeper นี่นะครับคือต้นแบบ shopkeeper เลยนะครับ
ก็เป็นเป็นสำเนาต้นขั้วซึ่งทาง
แล้วอันนี้เขาก็
หน่วยงานราชการที่ไม่ได้มีหน้าที่ในการตรวจสอบเอกสารราชการที่ปรากฏตามสื่อออนไลน์เพราะไม่งั้นก็ต้องเปิด
อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นแบบการทำปืนลูกซอง นะ
ซึ่งมันเป็นไปตาม
อันนี้ก็จะเป็นการทำปืนลูกซองนะ
ไม่มีผลกฎหมายอะไรด้วยนะครับอาจจะทำตามที่ผมคิดว่าเป็นการดิสเครดิตกันกฎหมายเรื่องการเกณฑ์ทหารจะเข้าสภา
เตือนไว้ก่อน
ตัวสองเดือน
เลยนะทุกคนว่าแบบนี้อาจจะมี lucky block ก็ได้นะครับ
ผมโต้แย้ง กระบวนการว่าพวกเอกสารกองทัพไปเยอะกองทัพคงจะตอบโต้
คิด คิดว่าอย่างนั้นนะ
คุณผู้ชมครับเกิดเหตุการณ์ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เออก็อาจจะมีนะทุกคน
ไม่ชัดเจนนะครับว่าตำรวจ
เนี่ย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 ไอ้บล็อกสีเหลืองๆเนี่ย
กันแน่ แต่ระหว่างที่นายตำรวจ
แล้วผมไอ้นี่อีกรอบนะครับ
ปีนะครับ
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนมารีวิวใต้แมป
ขณะถูกรอจุดประจวบวิทยุท่านล้มแล้วเกิดอาการชักน้ำลายฟูมปาก พยายามเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลกันครับ
ตรงนั้นมีบล็อกสีแดงอะไรด้วยทุกคน ตรงนั้นอะทุกคนเห็นปะ นู่นอะนู่นอะ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยเลย เนี่ย ผมวาดให้ดูเลย โอ๊ย ผมติด
คุณผู้ชมครับ
อ่า
สุดท้ายนำตัวส่งโรงพยาบาลและท่าน
เฮ้ยช่วยผมด้วย ผม reset ก่อน
เสียชีวิตเลยครับในเวลาต่อมา
อ๋อ คน
ทราบว่าป่วยโรคติดต่อกันหลายวันหลายคืนนะครับ
เออ ตายก็ดี
แล้วบ่นว่าแน่นหน้าอก
ไอ้ตรงนั้นนะครับทุกคน
แต่เข้าระบบ
นี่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 
พิธีประจำปีที่ลาน
เดี๋ยวผมโยงไว้อีก
จังหวัด
ครั้งหนึ่งนะ
อากาศอาจจะร้อนอบอ้าวมาก
นี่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  อันนี้ อันนี้
หรือเป็นโรคหัวใจแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ทุกคนคิดว่าเป็นต้นแบบอะไรอะ่ะ มันใช่ต้นแบบไหมทุกคน หรือว่ามันจะมีอะไรสักอย่างหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวผมโยงให้ดูนะ นี่ วาดก่อน เนี่ยทุกคน ใช่ไหม เนี่ย ตรงนี้เลยนะ เออ มันคืออะไร งงไหมโอ้ยอีนี่นี่ นี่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 อีนี่นี่ มีคนไทยด้วยทุกคน เนี่ยทุกคนเราเกือบกระโดดเขาขึ้นไปถึงแล้วจะถึงอยู่แล้วอะทุกคน แต่มันไม่ถึงนะเราลองเหยียบเหล็กดูดิ เหยียบเหล็กแล้วกระโดดไม่ได้ เหล็กนี้มันเหล็ก อันหนึ่งที่ทำดาบไมค์คราฟนะครับ สอนสอนสอนทำดาบไมค์คราฟไปแล้วนะครับไปดูไปดูได้ที่ช่องผมนะครับชื่อชื่อคลิปชื่อดาบไมค์คราฟ ลงเมื่อหลายเดือนที่แล้วเนาะเออ ถามว่าคลิปแรกของผมคือคลิปไหน เออ คลิปแรกของผมไม่ไม่ได้อยู่ในช่องนะครับเพราะว่าเอ้ยแต่ผมเอามาลงอีกรอบหนึ่ง หลายเดือนแล้วแหละ เมื่อปีที่แล้วแล้ว มั้ง
รีโมททีวีอยู่ไหน
เออปีที่แล้วแล้วทุกคน ผมเอามาลง ลง ก่อน ผมมันเป็นคลิปแรกเลยทุกคนผมว่ามันไม่ดีก็เลยเอาออกลบออกไป เพราะว่าไม่ค่อยชอบเนาะ ก็เลยทำ ทำทำรีวิวแนะนำใหม่ แนะนำแนะนำตัวผมกับช่องใหม่เนาะ นั่นแหละ คือคลิปแรก มีอยู่ในช่องนะทุกคนไปดูได้หาเอง เนาะ เดี๋ยวผมนี่ก่อนทุกคน นี่มาแล้ว เฮ้ยก้อนไอ้ก้อนแดงๆนั่นอ๋อนี่ไงนี่ไงจางๆอยู่เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมโยงให้ นี่ แล้วนี่ก็คือเบาะแสครับ น่าจะเป็นต้นแบบ shopkeeper นะครับนี่ น่าจะเป็นต้นแบบคนขายของ นะเออ อันนี้คือตัวดีเลยนะครับเป็นไอเทมวิเศษ สามารถทำให้ เราว้าไปไหนก็ได้ ไปไหนก็ได้นะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นต้นแบบ shotgun นะครับเดี๋ยวผมโยงให้ดู นี่ น่าจะเป็น shotgun อันแรกเลยทุกคน ตรงนี้ปีนได้ปะ ปีนได้เนี่ยปีนได้ เอ้า ตกลงไม่ตายนะทุกคน เราสำสำรวจใต้แมปกันมาพอแล้วเดี๋ยวผมจะบอกที่ลับนะครับ แล้วก็จะบอกสิ่งที่ถูกลบออกไปด้วย เนี่ยมันเหมือนเลยต้นแบบเนี่ย เหมือนมากเหมือนกันเลยใช่ไหมทุกคน นี่คือ อันนี้ก็คือ เอ็น พี ซี ที่แปลกที่สุดเลยทุกคน มันมันเป็น human นะครับหรือแปลแปลเป็นไทยมันจะเรียกว่ามนุษย์นะครับทุกคน มันเป็น เอ็น พี ซี ที่ทุกคนเข้าใจผิดว่ามันเป็นซอมบี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกผมก็เข้าใจผิด แล้วผมก็เคยอ่านคำว่า human กลายเป็น human ด้วยทุกคน เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่รู้ไงว่ามันอ่านว่ายังไง นะทุกคน
อ๋ออ๋ออ๋อดูน้องแกดิทำอะไร
เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยแปลกมาก ไม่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 น่าจะเชื่อไม่เชื่อไม่น่า ไม่รู้เลยทุกคนว่าเขาจะเพิ่มเข้ามาทำไมเนี่ย เนี่ยแล้วคนเขาก็ชอบมาตีอ่ะเออนะเพราะว่าเข้าใจผิดเออมาดิ คนที่ไม่รู้นะ ว่าไอโค้ดเนี้ยมันคือมันคือโค้ดอะไรคนเดี๋ยวผมไอ้นี้ก่อน ยังไงวะ กดนี้เอา แม่งปิดดิ โค้ดก็คือห้าห้าห้านะครับ นี่โค้ดเดี๋ยวผมจะ เขียนให้ดูนะนี่นี่นี่ในแชทนี่ นี่ผมโยงให้ ห้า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 นี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมเขียนให้ เอาเอาอะไรอะไรอะไร นี่ มันจะเขียนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อ่านี่นะครับห้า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  โอเคทุกคนก็ยังทุกคนก็จะรู้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสอง potion ตรงนี้ก็จะมีสอง potion นะครับ potion แรก มีสองน้ำยานะครับน้ำยาแรกก็จะเป็นแบบ จะเป็น น้ำยาอะไร เออน้ำยายาถอนพิษนะครับ ภาษาอังกฤษ อ่านไม่ออกทุกคนเออ อันต่อมาจะเป็น Rainbow Potion นะครับ เป็น potion ที่ทำให้อวตารเรานั้น นี่ Rainbow Potion นะครับทำให้อวตารเรา เป็นแบบนี้ มันจะเปลี่ยนสีนะทุกคน อีก potion หนึ่งเป็น potion ยาถอนพิษนะครับ ที่ทำให้ซอมบี้กลายเป็น เอ็น พี ซี Human นะครับ ใช่ เนาะ นี่ไงทุกคน potion ยาถอนพิษนี่ มันก็จะให้ เอ็น พี ซี กลายเป็น human ได้นะ อืม และสิ่งที่โดนลบออกไปก็อยู่ในห้องแลบนี้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมใส่โค้ดก่อน ห้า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  โอเค นี่ สิ่งที่โดนลบออกไปในห้องนี้ก็คือห้องตรงนี้นะครับ ครับ มันจะเป็นห้อง ห้องที่มี เอ็น พี ซี ที่เป็นเอเลี่ยนอยู่นะครับ อืม ซึ่งเอเลี่ยนเนี่ย มันก็จะมี ซึ่งมันต้องใส่รหัสอีกแล้วทุกคน มันเป็นห้องที่รหัสชื่อ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ เออ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เนาะ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วเราก็จะเจอกับเอเลี่ยนนะครับ ถ้าเราสู้ ถ้าเราฆ่ามันได้เราก็จะได้ เราก็จะได้ปืนเลกันนะครับ ปืนเลกัน ปืนเลกันจำกัดนะครับ จำกัดนะ จำกัดนะ ไม่ใช่ว่าไม่จำกัดนะทุกคน เออ สำหรับคนนี้
การประพันธ์ความฝันของแชมป์เก่า
และก็มีอีกอย่างหนึ่งที่โดนลบออกไปจากเกมนี้นะครับ
เพราะตอนนี้แม่ที่ป่วยต้องใช้ชีวิตแบบยากลำบาก
โอ้ย โดน ฟัน อือ
แกก็ต้องแกก็ต้องไปเองแกใช้ขา
อืม อย่ามาสู้กับผม นี่นะครับ ตรงนี้เลย นี่ อันนี้จะเป็นที่ลับอีกที่หนึ่งนะ เป็นห้องน้ำ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมี เคยจะมี เคยมีอาวุธลับมาก่อน ซึ่งนั่นก็คือไม้ดูดซ่วมนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้โดนลบไปแล้ว มันสามารถทำ damage กับเจ้า เอ็น พี ซี ได้นะทุกคน ทำ damage ครึ่งหลอดนะครับ แต่ตอนนี้โดนลบไปแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ทุกคนสามารถรู้ได้หมดเลยนะครับ ว่าทำได้ยังไงนะ เออ
และเมื่อผลการตัดสินเต็มไปด้วยน้ำตา
เดี๋ยวผมจะบอกเคส นี่ทุกคน มันก็จะสามารถทำให้ไอตัวนี้กลายเป็น เอ็น พี ซี ได้นี่ กลายเป็น human ไปแล้ว นี่ฟาดหัวหน้าเลย คอบิด หัวหน้าคอบิดทุกคน นี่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  แล้วการที่เราจะได้เลกันฟรีเนี่ย เราต้องไอ้นี่นะครับทุกคน เราต้องไปสุ่มในน้ำตกนะครับ ซึ่งน้ำตก ซึ่งข้างในน้ำตกมันก็จะมีที่ลับอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ลับมันเยอะเนาะ นี่ ที่ลับ
สบู่เบนเนตซีแอร์ทีผิวดูสว่างใสขึ้นอย่าง
นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นที่ลับที่เหมาะสำหรับมนุษย์มาก แต่ถ้าซอมบี้มาบุกก็ไม่ไหวนะ นี่เราก็จะสุ่มได้ตรงนี้นะครับ เสียต้องเสียสิ ก็คือถ้า ก็คือวัน ก็คือสุ่มฟรีนะครับ สุ่มฟรี แต่สุ่มฟรีครั้งได้ครั้งเดียวนะครับ ต่อวันเนาะ ก็จะมีอาวุธแรแล้วถ้าสุ่มครั้งที่สองเนี่ย ต้องเสีย สี่จุดเก้า Robux นะ เนาะ ตรงนี้ก็จะมีอีกป้ายหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีโซฟา มีเพลง มีลำโพง หยิบไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ถ้าเรากด ตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นความลับอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าเรากดตรงอันนี้ไป ถ้าเรากดตรงอันเนี้ย ผมไม่รู้ทุกคนว่ามันคืออะไร นี่ อันนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคน พอกดไปขาจะด้วน นี่ ขาด้วนเลยทุกคน ส่วนตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นร้านค้าลับนะครับ ซึ่งตอนนี้มีอยู่สอง สองอัน สอง สามร้านค้านะครับ ก็คือร้านค้าของร้านค้าธรรมดาที่อยู่เซฟ เซฟมนุษย์ แล้วก็ร้านค้าซอมบี้นะครับ ที่จะขายดาบโครงกระดูก แล้วก็ร้านค้านี้นะครับ เป็นร้านค้าลับที่ต้องเข้ามาในน้ำตก แล้วก็ต้องรอเวลาด้วยนะครับ ถ้ามันมาเนี่ย มันก็จะขายปืนลูกซอง แล้วก็ปืนพกนะครับ อืม ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่ลับหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีความลับหนึ่งนะครับ นั่นก็คือคาตานะไฟนั่นเองครับ คาตานะไฟผมเคยสอนแล้วเนาะ มาทวนความจำกันทุกคน ผมก็จะทำไอ้นี่นะ นี่ ให้เราหยิบดาบคาตานะมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ต้องไอ้นี่ทุกคน นี่ แล้วเราก็ แล้วเราก็จะต้อง อืม อีบ้า เราก็จะต้องปีนบันไดตรงนี้ขึ้นไปนะครับ เรา เราก็จะขึ้นมาบน
ผมเริ่มขาวปิดด้วยสกู
ข้างบนแมปนะครับ นี่ เราก็จะมาดูตรงนี้นะ เขาบอกอะไรนะครับ เขาบอกว่า say a guardian Gedas in front of fire เขาสื่อ เขา เขาหมาย หมายความว่าให้เราแบบ ให้เราไป ไอเนี้ยนะ ทุกคนให้เราไปพูดคำว่า Guardian Gedas in front of fire นะทุกคน เนาะ
น่ากลัวไหมจ๊ะ
มา เดี๋ยวผมจะมาพูดก่อน Guardian Gedas
ดูเหมือนสะอาดแต่ทำไมคราบพลัคยังอยู่
นี่ ทุกคน นี่ ก็จะได้ไฟคาตานะแล้วทุกคน มันก็จะเป็นคาตานะตีติดไฟนั่นแหละทุกคน เออ นี่ ตายเลยนี่ ไฟเผาไหม้ทั้งร่างกายเลยดิ จุดไฟเผาทั้งร่างกายเลย เดี๋ยวผม reset ก่อน มือผมติด bug เนี่ย เออ มา ครั้งนี้ผมก็จะมาไอ้นี่ละทุกคน เดี๋ยวผมจะ จะเข้าไปที่ลับนะ อืม ผมเปลี่ยนวุธก่อน เมื่อก่อนเนี่ยผมโคตร ผมถนัดดาบคาตานะครับ ใช้ทุกครั้งเลย เนาะ ตอนที่สู้กับเพื่อนจอมกวนตีนนะครับ ก็ใช้อันนี้แหละทุกคน เมื่อก่อนคือฟินิกซ์เขาไม่ไม่เป็นแบบนี้หรอก แต่ทำไมเขากลับกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว ไม่รู้ เฮ้ย ตรงนี้เกิดแล้ว แต่ผมจำไม่ เพื่อคอนเทนต์นะครับ ผมไม่เล่นทุกคน อะไร คนหล่อมีสิทธิ์ไหมครับ Hello Hello หรอ Hi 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 ตอบกลับเขาไปทุกคน Hi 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 ผมโดนเผาทุกคน ผมโดนเผา เออ นี่ นี่ โดนฟาด
จากเมล็ดกาแฟไทยคุณภาพ ผ่านกระบวนการอโรมา
ไอ้ทุกคน
ตามแบบ
แม่งเอาอีกแล้ว แม่งไอ้เหี้ย กูโคตรเกลียดเลยไอ้พวกเนี้ย เออ มึงอย่าเสก มึงอย่าเสกกู เพ่นก่อนทุกคน เพ่นก่อน เราเข้ามาหลบในนี้ก่อนทุกคน นี่ไง นี่ไง ของดีเลย เย่เย่เย่ของดี มาแล้วเว้ย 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 เข้ามาดิ เข้ามาตายหมด เข้ามาตายหมด มาแน่จริงก็เข้ามาเลย แน่จริงก็เข้ามาเลย เข้ามาดิ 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 เข้ามันไก่ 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 ไก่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  ทุกคนยิงพลาดยิงพลาด ยิงซอมบี้กองนี้ ยิงซอมบี้กองนี้ ยิง ยิงกระจุยกระจายหงายเงือบกันเลยทีเดียว อืม อุ้ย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 เชะ ชิชิชิง เฮ้ยทุกคน ทุกคนมันจะเอาแล้วทุกคน เออ โอ้ยทุกคนผมโดนตี โดยหัวหน้า อือยิงเลย ยิงเลยนี่ มันยังไม่ตายอีก โดนยิงจังๆแบบนี้ ไม่รอดแหละทุกคน เออ แม่งโคตรเคี้ยเลยทุกคน เออ แบตผมใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปแล้ว แต่ ผมยังไม่ปิดคลิปเท่านั้นนะครับ เนาะ เออ ผมก็จะมาไอ้นี่นะ วิธี วิธีการได้พิซซ่านะครับ ให้เรานั่งตรงพิซซ่านะ แล้วกดเข้านี่ แล้วก็จะเจอ แล้วก็จะเข้าห้องพิซซ่านะครับ แปลภาษา ภาษาอังกฤษเรียกพิซซ่ารูมเนาะ อืม แล้วพอเรา แล้วการที่เราจะกดออกเนี่ย ให้เรากดที่ พิซซ่ายิ้มนะ แล้วเราก็จะออกได้ ผมอยากเข้าไอ ไอฐานซอมบี้เนี่ยคน แล้วผมจะไปตรงนี้ นี่ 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 ทุกคน นี่ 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 นี่เลย นี่ นี่ ดีเลยทุกคน อันเนี้ย ป้ายเนี้ย ดีเลยทุกคน เป็นของที่เอาไว้ทะลุทุกอย่าง ทะลุทะลวง ฝ่าฟัน ทะลวงทุกอย่าง โอ้โห นี่เข้ามาได้แล้ว ผมอยู่ใต้แมป เฮ้ยผมลงมาตรงนี้ได้ทุกคน นี่ แล้วมันมีอะไรวะ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องแลบ อ้า เบื่อ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้ว เพื่อนกวนตีน เอาปิดดิ ปิด จริงๆแล้ว นั่นไม่ใช่ร่างจริงของผม
สวัสดีครับ
ร่างจริงของผม
คุณชายผ้าเหลืองนะ
กล้ามจะใหญ่ ซิกแพคจะใหญ่ อย่าให้ผมเปิด เปิดไหม
เมียเก่า เสื้อเก่า
อย่าให้ผมเปิดเสื้อหรือเปล่า
อะไรเก่า
คอยดูนะครับทุกคน
ๆแบบว่ามันเป็นอะไรสอนนะมันเป็นมันมันเป็นความรู้สึกนะ
ตือดือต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 ือ